โอ้ย ขอบคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามนะจ๊ะ ที่ให้ ลูกช้างลูกม้าได้ใช้ คนละครึ่ง นี่ก็คือฝีมือของคุณนั่นแหละ เราเติมเงินไป สองร้อยบาท เราก็ได้ อาหารมาสี่ร้อยบาท นะ นี่ นี่คือยำส้นตีนไก่ บายเชฟยัน ใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายนะจ๊ะ นี่นี่จะบอกอะไรให้นะ ใครที่ยังไม่ไปกดใช้นะครับ ยี่สิบเก้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกา ถ้าไม่ไปกดนะ เงินของท่านก็จะสูญหายไปนะครับ ทางรัฐบาลเขาก็จะยึดไปเป็นเฟสสองเฟสสามเฟสสี่นะครับ น่าหนักใจเหลือเกิน ถึงแม้คุณจะให้พวกเราด้วยความ ลำบากยากเข็ญ ในการเติมเงินแอปพลิเคชันต่างๆนะ แต่พวกเราก็พยายาม แต่คนที่ พยายามแล้วทำไม่ได้ พยายามครั้งแรก สมัครแล้วผ่าน พยายามครั้งที่สอง พยายามหาเงินมาเติม โอ้โห ชาวไร่ชาวนารายได้ไม่มี เติมไปเอาสมมุติว่ามีนะลูกหลานส่งมาให้สองร้อยบาทเอาไปเติมเอ้ยเติมเงินเข้าระบบ wallet ให้หน่อยสองร้อยบาท วันต่อไปลูกหลานไม่ได้ส่ง นะฮะ คุณก็ไม่สามารถเอาตังค์ใช้ จากกระเป๋าตังค์ไป สแกน จ่ายสินค้า คนละครึ่ง plus ได้ก็คือใช้ได้แค่สองร้อยอีกที่เหลือล่ะก็ใช้ไม่ได้นะฮะ นี่แหละก็คือปัญหาหลักปัญหาใหญ่เลยนะคุณอนุทิน เนี่ยถ้าคุณ โอนตังเข้าบัญชี ของ เอ่อประชาชนของคุณนะคุณก็จะได้เห็นประชาชนของคุณได้ใช้นะครับ เข้าใจแหละคุณหลีกเลี่ยง ปัญหาการไป เอา ตังสดนะเอาไปซื้อเหล้าซื้อยาอะไรเนี่ยนะครับ คุณก็ เป็นการหลีกเลี่ยงได้ดีแต่ว่าหลีกเลี่ยงได้ไม่หมดหรอกนะฮะมันก็สามารถชิงช่องชิงช่องได้นะฮะ เห็นไหมจับกันเยอะแยะมากมายแก่กองไม่ใช่ผมพูดเล่นนะของจริงของแท้แล้วที่จับไม่ได้ล่ะคุณอนุทินนะครับ มันก็มีอยู่นะครับอันนี้เขาบอกนะครับฝากถึงรัฐบาลยุคต่อๆกันไปด้วยนะครับโอนตังเข้าบัญชีเลยพร้อมเพย์ของ เนี่ย ของประชาชนเลยนะฮะคุณจะได้ไม่ต้อง เอ่อไปคอยให้ตำรวจไปจับร้านค้าหรือไปจับคนที่ขายสิทธิ์อะไรเนี่ยเนาะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคุณจะโกรธผมนะคุณอนุทิน ก็สมัยหน้าคุณก็เป็นอยู่ดีนั่นแหละอย่าผมก็เลือกคุณนะแต่ว่าเอาแบบใหม่ เอาแบบที่ จ่ายง่ายๆใช้คล่องๆนะครับให้มันได้ทุกคนนะฮะสำหรับคนที่แบบเอ่อมี แบบ เขาเรียกว่า ปัญหาทางการเงินนะครับไม่ใช่ เอาที่พวกที่แบบโอ้โหรถหรูลงสีข้าวเพียบนะครับเอ่อไร่นาเยอะแยะมากมายไก่กองได้นะครับให้ คนรากหญ้าเขาได้อันนั้นนะครับได้กินคุณเวียนหัวไหมคุณอนุทิน คุณเห็นแบบนี้คุณเวียนหัวไหมผมยังเวียนหัวกับคุณเลยนะ นะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเอ่อ คนละครึ่งเฟสหนึ่งนะอืมเฟสสองเราก็จะตามต่อไปนะว่าคุณจะให้อะไรนะครับแต่ว่าเฟสหนึ่งบางคนยังไม่ได้เลยนะทำไม่เป็นบางคนได้แล้วก็ยังไม่สามารถโอนสตุ้งสตางค์เข้าไปในแอปของ เป๋าตังได้เลยคุณคิดดูสิเงินจะเหลือเท่าไหร่คุณคอยเช็คนะเฟสสองเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะบานเบอร์เลยนะเพราะว่าคนไม่ได้ใช้เนื่องจากเขาไม่มีสตุ้งสตางค์เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับคุณอนุทินเออผมหิวข้าวขอกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ